Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการ เดี๋ยวขออนุญาตตำพริกแป๊บ อืม แบบมันจะคลิปยาวแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่า สิเฮ็ดยาวไปเลยนะ อืม ตำพริกก่อนขั้นแรก เอาเลื่อนไปละ <coughs> พริกละเอียดแล้ว เราก็ใส่ถั่วค่ะ เพื่อความมันความหอม <coughs> แล้วแต่มักเด้อค่ะ ใส่ไปโลด แต่ก็ใส่หลายแหน่จักหน่อย ใส่ถั่วลงไป เฮามักแหลก เฮาก็ตำแหลก เฮามักแบบหยำกรุบๆ เฮาก็บ่ต้องตำแหลกก็ได้ค่ะ ต่อไปเฮาก็ใส่ ถั่วตัดค่ะ ลงไป มักหลายใส่หลาย ก็มักน้อยใส่น้อยคือเก่า อันนี้ อันนี้ถั่วตัด ใส่จักสองห่อค่ะ มันก็จะเหนียวจักหน่อยเด้อค่ะ อันนี้ขึ้นมาก่อน อันนี้จะตำละเอียดจักหน่อยค่ะ ให้มันเข้าเนื้อจักหน่อย แต่ก็บ่ต้องถึงกับละเอียดหลายปานใดค่ะ ก็ยำแหน่เนาะ กรอบๆๆจักหน่อย ได้แล้วค่ะบัดนี้ มาต่อเลยค่ะ อันนี้เราก็ใส่น้ำซุปลงไป น้ำซุปนี่จะเป็นต้มน้ำคะนอใส่จักหน่อยก็ได้ค่ะ ให้มันนัวๆ อันนี้จะเป็นน้ำจักหน่อย เราสิใส่ไข่แดงลงไปเด้อค่ะ บดไข่ก่อนก็ได้ เอาไข่แดงลงไป แต่ว่าไข่ขาวนี่เราสิแยกจั่งซี้เด้อค่ะ เราจะแยก นี่ แยกไว้ใส่ เดี๋ยวบดไข่แดงก่อน น้ำมันก็จะเป็นแบบเหลืองๆอุ่ยๆเนาะ เป็นตาแซ่บ นี่ บดบดลงไปค่ะ ได้แล้วกะ ขั้นตอนการปรุงบาดนี้ อืม ปรุงก็บ่หยังหลายค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาลตามชอบ อันนี้จะช้อนครึ่งแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวต้องเพิ่มรสชาติด้วยบักนาวก่อนค่ะ มักเปรี้ยวหลายเราก็ใส่หลาย เปรี้ยวๆหวานๆ นี่ค่ะ เพิ่มรสชาติบักนาวลงไป ลองซิมเบิ่งกัน อืม อีกนิดนึงค่ะ หน่วยหนึ่งพอดีล่ะ อืม ทีนี้ก็ชิมรส อืม เกือบได้แล้วค่ะ เปรี้ยวไปลอยพอดีเลย แล้วก็ เพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึง อืม อืม ชูรสนี่ใส่ตอนตำน้ำพริกเลยเด้อค่ะ บัดนี้เราก็ เอาไข่ขาวหั่นเด้อค่ะ นี่ ไข่ขาวแยกเนี่ย ลงไป ลงไปเลยค่ะ เนี่ย จังสิ อืม เนี่ย มันจะ มันก็จะได้กินเนื้อไข่ขาวนำนี่ นี่นะคะ จังเสีย นี่เนาะ เนี่ย อืม เนี่ยนะคะ ชิมเบิ่งว่ารสชาติได้แล้วบ่เฮาค่ะ อืม อือหือ สุดยอดเลยค่ะ มื้อนี้สิ กินกับปลาเผากับไก่ หมูย่อจั่งซี้นะ เดี๋ยวจะแวะซื้อผักห่อค่ะ ผักสลัดห่อ นี่ น้ำจิ้มสูตรเด็ดอ้วนซ่าเด้อค่ะ บ่เคยบอกไผเธอเด้อเนี่ย ยังแซ่บเลยเหรออ่ะ ผักลงไปค่ะบัดนี้ เอา อืม ขั้นตอนสุดท้าย